เรื่องอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นของญี่ปุ่นแล้วก็หลายๆประเทศในเอในอาเซียนในขณะนี้เนี่ยในในเอเชียด้วยขออภัยไม่ได้เฉพาะในอาเซียนในเอเชียเนี่ยนะคะเผอิญไปเจอใน Facebook อาจารย์ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์อาจารย์ฉายภาพไปเห็นในภาพกว้างมากยิ่งขึ้นกับคุณผู้ชมว่าตอนนี้มันไม่ได้แต่ญี่ปุ่นแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ประเทศในเอเชียหลายประเทศขณะนี้กำลังเผชิญปัญหาแล้วมันไม่ได้อยู่แค่เรื่องของความร้อนแต่มันสะเทือนไปถึงเรื่องของค่าครองชีพสะเทือนไปถึงรายจ่ายในทุกด้านอาจารย์ธรเขียนบทความมาประมาณว่าถ้าคุณอยากจะเที่ยวในประเทศต่างๆเหล่านี้ในแถบเอเชียเนี่ยรีบเที่ยวซะนะ <laughs> รีบเที่ยวซะเพราะไอ้ปรากฏการณ์อากาศที่มันร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้นและกระทบกับเรื่องของค่าครองชีพ มันจะยิ่งเพิ่มทวีคูณมากขึ้นแล้ว ถ้าหากว่าค่าครองชีพมันแพงขึ้นเนี่ยคนที่เบี้ยน้อยหอยน้อยอย่างดิฉันเนี่ยอะอย่างดิฉันเนี่ยก็อาจจะเที่ยวลำบากหน่อยเพราะว่าราคาข้าวของที่พักโรงแรมแล้วก็ค่าครองชีพทุกอย่างมันก็จะแพงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ Facebook ของอาจารย์ธรบอกว่าจงรีบไปเที่ยวซะ เพราะว่าโลกร้อนทำให้เกิดวิกฤตค่ะราคาอาหารเครื่องดื่มเพิ่มสูงขึ้นแบบโหดๆเลยแล้วอาจารย์ก็โชว์แผนที่ นะคะมีแผนที่ที่อาจารย์โชว์ใน Facebook ซึ่งแผนที่นี้เนี่ยอาจารย์บอกนี่คือประเทศที่โดนหนักสุดในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเห็นไหมไอ้ที่มันเป็นสีแดงๆเนี่ยคืออุณหภูมิที่มันร้อนขึ้นร้อนขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆสีแดงคือความร้อนค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่าจากแผนที่เนี่ยในแถบเอเชียจะโดนกันเยอะมากนะคะซึ่งส่งผลไปถึงเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรที่ตกต่ำแต่ความต้องการ มันยังคงเหมือนเดิมยังคงมีคนกินเท่าเดิมแถมบางพื้นที่บางประเทศกินมากขึ้นเพราะว่าไม่ได้มีแต่คนในประเทศมีชาวต่างชาติคนต่างประเทศเข้าไปเที่ยวก็ช่วยกันกินด้วยเนี่ยและผลผลิตมันน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นส่งผลแน่นอนว่าราคาของสินค้ามันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นแต่ปัญหาของมันก็คือมันขึ้นแบบโหดๆในเวลาอันรวดเร็วอะค่ะคือมันไม่ได้ค่อยๆขึ้นน่ะแต่มันขึ้นแบบอย่างรวดเร็วจนทำให้หลายคนอาจจะตั้งตัวไม่ติดเลยนะคะโดยอาจารย์บอกว่าถ้าคุณดูจากแผนที่นะญี่ปุ่นเนี่ยหนักสุดเลยนะคะหลักๆก็ heat wave ที่ทำให้ผลผลิตข้าวตกต่ำแล้วก็ราคาข้าวก็พุ่งสูงขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อปีก่อนค่ะแล้วก็ปีนี้ก็ยังคงหนักนะคะสินค้าอาหารญี่ปุ่นจะปรับราคาขึ้นอีกในช่วงเดือนตุลาคมเงินเฟ้อก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่าโรงแรม ใครไปญี่ปุ่นในช่วงหลังๆเนี่ยก็จะพบว่ามันไม่ได้ถูกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะมันราคาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะขนาดค่าเงินของญี่ปุ่นเนี่ยค่าเงินเยนมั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 นอ่อนตัวลงเนี่ยแต่ว่า ราคามันก็แพงขึ้นอยู่ดีนะคะบางแห่งก็โดนภัยแล้งแม้กระทั่งฝนตกหนักก็เกิดน้ำท่วมยกตัวอย่างเช่นปากีสถานเนี่ยนะคะก็มีพื้นที่เกษตรเสียหายไปเยอะเพราะฉะนั้นยิ่งโลกร้อนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ภัยแบบนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะร้อนแล้งท่วมและแต่ละพื้นที่ก็มีความเสี่ยงไม่เท่ากันนะคะแต่ที่เท่ากันก็คือหนักกว่าเท่ากันแน่ๆมันจะไม่มีดีขึ้นมันจะมีแต่แย่ลงแย่ลงแย่ลงนั่นคือหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าโลกร้อนเนี่ยจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความร้อนอย่างเดียวแต่จะส่งผลไปถึงรายจ่ายในทุกด้านที่เกิดขึ้นค่าอาหารค่าแอร์ค่ากาแฟค่าขนมนะคะเรื่อยไปรวมๆแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวก็อาจจะแพงขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะคะโดยในช่วง สามสี่ ปีนี้อาจารย์ก็เปรียบเทียบว่าไทยเราเนี่ยอาจจะยังโดนน้อยนะถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆแต่จะเห็นว่าสีแดงย้อนกลับไปที่แผนที่จะเห็นว่าสีแดงเนี่ยล้อมรอบประเทศไทยเอาไว้หมดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าอุณหภูมิในบ้านเราก็จะค่อยๆร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้นแล้วก็จะส่งผลต่อพืชผลทางการเกษตรแล้วก็ นั่นแหละราคาของพืชผลทางการเกษตรก็จะมีปัญหาอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นลดโลกร้อนให้มากแต่แค่นั้นคงไม่พอต้องวางแผนรับมือกับสิ่งต่างๆที่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นปิดท้าย อาจารย์บอกอยากเที่ยวก็รีบเที่ยวค่ะ <laughs> ใครอยากเที่ยวรีบเที่ยวเพราะถ้าเที่ยวต่อไปอีกหลายปีข้างหน้าอันใกล้นี้เนี่ยคุณจะต้องเตรียม งบประมาณในการท่องเที่ยวที่แพงมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะต้องดูแล้วล่ะว่าเออถ้าคุณเป็นคนแบบมีเอ่ออะไรอะมีเงินทองมากมายเนี่ยอันนี้เราก็ยินดีด้วยแอบอิจฉาเล็กน้อย <laughs> จะไม่ต้องกังวลกับเรื่องนั้นแต่ถ้าอย่างแบบอ่ะคนเบี้ยน้อยหอยน้อยอย่างนันทิยาเนี่ยก็อาจจะต้องคิดพิจารณากันหน่อยว่าอู้ถ้าอีกสักสามปีห้าปีข้างหน้าถ้ายังคงเจอปัญหาแบบนี้อยู่อะไรอะไรแพงขึ้นเนี่ยเราจะไปเที่ยวแบบนี้ไหวไหมเพราะฉะนั้นใครเอ่ออยากที่จะ ไม่อยากที่จะจ่ายมากขึ้นต่อไปในอนาคตจากสภาวะการที่เกิดผลกระทบผลพวงจากแบบนี้ก็รีบเที่ยวซะนะคะจองกันได้เลยผ่าน Around the World Today ค่ะ <laughs> เรามีทริปไปท่องเที่ยวนะญี่ปุ่นเนี่ยมีแล้วก็อีกหลายประเทศเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าไม่ต้องกังวลไปญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ไปช่วงหน้าร้อนแน่นอนนู่นรอดูช่วงใบไม้เอ่อใบช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะนั่นแหละก็จะเป็นช่วงพีคของญี่ปุ่นแล้วนะคะก็จับจองกันได้ติดตามรายละเอียดกันได้นะคะกับ Around the World ค่ะ